สองแผ่นสุดท้ายก่อนที่จะปิดด้านหน้ามิดนะทุกท่าน โอ้โชว์วงกบสวยดีนะ เออมันต้องอย่างนี้สิ เด็กๆสองคนนี่ตัดนะทุกท่าน
แจ๊ค
เออ
เออเอาใส่ฟืนไปอีก เออ
เออเอา ยายังไม่ออกฤทธิ์เนาะ ยังไม่ค่อยหัว เอาไงเราคุณแม่จะขึ้นถังหรือจะขึ้นอะไร ฮะ อ่าคุณแม่ขึ้นถังก็ได้เอาไป คุณแม่ขึ้นเลย นี่ ขึ้นถังเลย เหยียบได้เหยียบบ่
สองสี่ห้าได้ไปใกล้ได้
อ่ะ อืม เอาแปะตามแผ่นเดิมฝั่งโน้นเด้อ อ่ะเอาเอาเรียงตามแผ่นเดิมฝั่งฝั่งพูดละเห็นป่ะนะ เออให้มันเสมอกันกับฝั่งนั้น เข้าใจอยู่แม่นบ่ เอา เออแบบนั้นแหละคุณแม่อัน เอาฉากมามึงดู
น่านั่งชัก นี่เหรอ
เออ
จักหัวคิดบ่
อืม
แวนมาเด้
ส้ม เอา หัวน็อตมาใส่นี่มึงดู มือมันไม่ว่าง อ่ะ อืม คุณแม่เสมอเลยยัง อ่าโอเค
อืมใกล้กันมาเด้อ ใกล้มาเด้อ
ไม่ต้องแล้วส้มมีมือแล้วมีมือว่างอยู่ จะใช้ต่อเมื่อมือมันไม่ว่าง ไปลงคุณแม่ อ่า
ต้องแกละ
ฮะ
แผ่นบ่แผ่นอ่ะ
อ่าอีกหนึ่งแผ่นพอ
สองหรือสองสี่ห้าแล้ว เออเออ
โอ้ลืมแล้วบ่ ไปคุณแม่ขึ้นเลย
ใส่ส้มยิงด้วย
อืมเบื่อใส่หรือหรอก
เอาเบอร์ไหน
อ่ะเบื่อฮะโอ้อ่ะสันนะโอ้ก็มีความดีกันเนาะ
จะได้ได้หมดแล้ว
ไปพอดีกันเลยนะอ่าให้มันอยู่ระดับเดียวกัน ใจมันคือคนระดับเดี๋ยวนี้ เออนั่นละ มันโบเสมอนะ เออนั่นแหละ เสมอแล้วเนาะ
อืม
ชัวร์นะเนาะ
ไปเลย
โอ้ฉากเงาโพดเอาเอาตัวนั้นมาดู เปลี่ยนเปลี่ยน
นางเปลี่ยนนางนาง
ตัวนั้นนะ
เอตเตี้ยมาดอ
นั่นนะตัวที่
ชากชากเปลี่ยน
เออ เอาเปลี่ยนเอาตัวนี้มันยาวโพด
สองสี่ห้า
อืม ก็โรย จบ คือเก้า มือบ่ว่าง ฮะยัดเข้าลึกๆนั่นละบ่
มาลุด
หอยส้ม
อันตราย
โอ้ย อ่าโอเค
เสร็จย่างส้มเข้าไปแม่เลยแม่ อ่ะ เอาไว้เอานะ เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใจเย็น ครึมซิวไปหรือบ่จงตะปูรถ
จู้เจ้ มาเอาไว้กัน
เออ ตกใจหมด ฮะ โอ้ ฮะยกขึ้นมาก่อนขีดเส้นก่อน อิดปากกาไม่จิดึงเลยนุชนะ งัด เป๊ะเออ สิบเซน อ่ะลงก่อน มา ลูกหมูมา อ่ะ ขึ้น แม่ มาโฮม ขึ้นบันไดโฮม อ่ะคุณแม่ขึ้นเลย โอ้ใจเย็นๆคุณแม่ อ่า เอาคิดมาของนี้ นี่
เราเรียก
อืม ส้มเอาเอาลงมาอีกนิดนึง ลงอีก เอก เอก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 ลงลงลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีก อ่า
ตัวบุญจัง
อืม ฮะมา
ว่าเลยตีนบันไดก่อน
ได้ลง เลาะกันแล้ว อืม เอา ขึ้นไปอีกสองคน ค่อยๆจับด้า อ่าค่อยๆเด้ออย่าพลิกเด็ดขาดนะหักแป๊กเลยนะถ้าพลิกนะ ดู เดี๋ยวค่อยๆเอาเข้าให้มันพอดี ปาโท ปาโท ปานเฮ็ดเอา <laughs> สมตกใจพอดีแล้วบอกเอาขึ้นสุดแล้วบอก
จ้ะ
เออมันข้าวบ่ สม
เดี๋ยว
มันดู มันแนบดีอยู่บ่ โอเคแล้วเนาะ ได้อยู่ อ้าวเฮ็ดจะได้จึงยิงอยู่นี่ อ้าว ยิงจังไดบัดนี้ เดี๋ยว หาทางยิงก่อน ต้องเอาลงมาก่อนจังน้อยก่อนค่อยๆเอาลงเดี๋ยวหัก เออ มา อืมไปลง อืม เออเราต้องขึ้นเองนี่หว่าไป เอาขึ้น อืม อ่าโทษปันเฮ็ดเอา สุดแล้วเนาะ เอา
น้ำอีกสว่าน
เอาสวัสดมา อืมยัง อืม ไปคุณแม่ลงเลย อืม สวยงาม อ่าโถแนบสนิทพอดีเลยทุกท่านเลย สวยมากเลย อือหือ มีบ้านหลังนี้แหละที่ไม่ได้ตัดเศษเล็กๆน้อยๆมาใส่ ด้านบน เป็นแผ่นยาว เพราะปกติไม่มีคนช่วยจับ ผมก็เลยตัดเอาเศษเล็กๆน้อยๆเพราะคำนวณตัดไม่ ไม่ไม่เป๊ะนะผมก็เลยตัดเศษเอามาใส่เอาแต่หลังนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นเดียวกันยาวเลย นะ มันจะสวยมันจะไม่มีรอยต่อ อ่ามันจะไม่มีรอยต่อแล้วมันจะสวย โอ้ บ้านหลังนี้พิเศษ ดูดิ ไม่มีรอยต่อเลยพี่น้องเอ้ยแผ่นเล็กนะ เออ อ่าโธ่ โอ้ใหญ่เนาะ พอทำแบบนี้แล้วดูใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อลังการ อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ